สวัสดีครับทุกคน วันนี้เต้ยก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Murder Mystery ทู นะครับทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ สาม หรือว่า อี พี ที่ สาม นะครับทุกคน หลังจากที่เต้ยได้ลงไปทั้ง สอง อี พี นะทุกคน ครั้งนี้เต้ยก็จะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเป็น map ที่เต้ยนั้นชื่นชอบมากๆเลย แต่ว่าเพื่อนเขาหายไปไหนกันหมดเต้ยก็ไม่รู้นะคน เดี๋ยวเต้ยจะลองส่องดูเขาเขาเล่นกันอยู่เปล่า อ๋อเขาเล่นกันอยู่ครับทุกคน เต้ยเข้ามา เต้ยเข้ามาช้าไง เขาก็เลยเล่นกันอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนเราสามารถรอคนอื่นเขาเล่นได้เราก็จะเอา ทุกคนจบแล้ว เต้ยเพิ่งได้สองเองจบแล้ว ไม่เป็นไรทุกคนเราไปโหวตด่านกันเถอะ หลังจากที่เต้ยได้โหวตด่านนะครับทุกคน เราก็จะมารอกันเพื่อที่จะเข้าไปในด่านแล้วก็เล่นกันนะครับทุกคน เราก็รอพังๆเลย แต่เต้ยขอ speed คลิปนะครับ โอเคทุกคนได้เริ่มตาต่อไปแล้ว ครั้งนี้เต้ยได้เป็นผู้บริสุทธิ์อีกแล้วครับทุกคน ทำไมเต้ยถึงได้เป็นผู้บริสุทธิ์เยอะจังก็ไม่รู้นะทุกคน เต้ยอยากมีวาสนาเป็น murder กับเขาบ้าง แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับวาสนาผู้ใดนะครับทุกคน เราก็จะไปหาที่ซ่อนกันนะครับทุกคน ใครอยากซ่อนตามเต้ยก็ซ่อนตามได้นะครับทุกคนในตู้นี้เข้าไปสามารถซ่อนได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ murder จะไม่เห็นเราแล้วก็ไม่เคยจะเข้ามาในนี้ครับทุกคน ถ้ากับว่าถ้าเต้ยเป็นนายอำเภอก็สามารถแอบอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะรอดูฆาตกรได้เลยครับทุกคนใกล้จบยังอ่ะนี่ใกล้จบยังจบแล้วครับทุกคน รู้สึกเหมือนว่าครั้งนี้นายอำเภอจะชนะ murder นะครับทุกคน ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน ใช่ด้วยจริงๆครับทุกคน ครั้งนี้นายอำเภอเป็นฝ่ายชนะนะครับทุกคน ซึ่ง murder เป็นฝ่ายแพ้ โอเคทุกคนเต้ยก็จะมาโหวตด่านกัน เต้ยเลือกเป็นด่านไหนดี ด่านบ้านนะกันทุกคน และเราก็ต้องรออีกนะครับทุกคน ครั้งนี้เต้ยต้องได้เป็นฆาตกรแน่ๆทุกคนมาดูกัน
หยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม
เป็น innocent อีกแล้วนะครับทุกคน เต้ยได้เป็นผู้บริสุทธิ์คือบ่อยมากเลยทุกคน ก็ต้องขึ้นกับก็ต้องขึ้นกับอันนั้นทุกคน ขึ้นกับโชคชะตาโชคลาภนะครับทุกคน แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องแอบฆาตกรก่อนนะครับทุกคน ถ้าหากเต้ยไปเดินเล่นเนี่ยเต้ยคงตายแน่ๆ น่าจะใกล้จบด่านนะมั้งนี่จบได้สิเหอะ โอเคทุกคนจบแล้วมาดูกันว่าใครเป็นฝ่ายชนะ นายอำเภอเป็นฝ่ายชนะนะคนส่วน murder เป็นฝ่ายแพ้ เราก็จะมาโหวตด่านกันนะครับทุกคน เต้ยเลือกเป็นด่านเอ่อ ด่านนี้แล้วกัน แล้วเราก็มารอเพื่อที่จะเข้ารอบเข้าไปในเข้าไปเล่นกันนะครับทุกคนแล้วก็รอไปเลย ได้เวลาแล้วขอเป็นฆาตกรบ้างเถอะ
วาสนาผู้ใดเนาะ
เต้ยได้เป็นผู้บริสุทธิ์อีกแล้วครับทุกคน เดินเล่นดีกว่าทุกคน เขาตามมาทำไมเขาใช่ฆาตกรเปล่าใช่แน่เลย ใช่ไหมใช่ฆาตกรไหมใช่จริงๆด้วยครับทุกคนเห็นไหมเขาถึงมีมาแล้วครับทุกคนเราก็ต้องหลบกันก่อนนะครับทุกคนเราต้องหลบ ยิงได้ไหมยิงได้ไหมยิงได้ปะในระหว่างนี้เต้ยก็เก็บเหรียญพลางครับทุกคนระหว่างรอจบด่าน เก็บเหรียญไปเอาเหรียญหมดแล้วเหรอหมดแล้วทุกคนโอเคทุกคนจบแล้วมาดูมาดูกันว่าครั้งนี้ใครอ่ะเป็นฝ่ายชนะใครอ่ะเป็นฝ่ายแพ้ ครั้งนี้ฮีโร่ชนะนะครับทุกคนส่วน murder เป็นฝ่ายแพ้ เราก็จะมาโหวตด่านกันอีกครั้งนะครับทุกคนเต้ยเลือกเป็นด่านบ้านแล้วกันนะคนเอาเอาด่านเอาด่านนี้ดีกว่าเผื่อแบบว่าเต้ยเป็นผู้บริสุทธิ์เต้ยก็จะได้หาที่แอบได้ง่ายๆนะครับทุกคนเชื่อได้ครั้งนี้เป็นผู้บริสุทธิ์อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้บริสุทธิ์ชัวร์ไม่ลาสังหรณ์เอาไว้อ้าวเย้ทุกคนครั้งนี้เต้ยได้เป็นฆาตกร หลังจากที่เมื่อกี้เต้ยขอเป็นผู้บริอ๋อขอเป็นนายอำเภออ๋อขออภัยครับทุกคนขอเป็นฆาตกรตั้งหลายครั้งก็ไม่ได้เป็นแต่ครั้งนี้เต้ยได้เป็นครับทุกคน ซึ่งพอเป็นด่านแคบๆเต้ยไม่ได้เป็นฆาตกร พอด่านใหญ่ๆคือเต้ยเป็นทุกคนคืองงมากเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนดีกว่า เข้ามาเล่นแล้วก็ไม่ได้เป็นเลยสักรอบหนึ่งครั้งนี้นะครับคนเต้ยอาจจะมาจัดการทุกคนใน map กันครับทุกคน มาดูกันว่าเต้ยอาจจะจัดการทุกคนหมด map หรือเปล่าครับทุกคน เริ่มจากใครก่อนดีณจังหวะที่เขาเดินมา แล้วเราก็จ้วงไปเลยครับทุกคน เสร็จไปหนึ่งเหมือนเห็นคนหนึ่งนั่นไงทุกคน เราก็จ้วงไปอีกหนึ่งครับทุกคนคิดหรือว่าจะรอดไม่รอดหรอกมั้งมาเร็วไปหนึ่งแล้วก็ต่อคนต่อไปเอาเต้ยตาครับทุกคน คนนี้เล่นเก่งมากๆเลยอ่ะอืม แล้วก็จะมีคนหัวเราะยอกเต้ยครับคนคนเสื้อขาวนั้น แต่ก็ไม่เป็นไร เต้ยไม่ถือสา โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้เต้ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน แล้วมาดูกันว่าในคลิปหน้าเนี่ยเต้ยจะมาเล่น map อะไรนะครับทุกคนก็ฝากตามกันด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ด้วยครับทุกคน ฝากกดติดตามเต้ยใน TikTok แล้วก็ใน ไอ จี ด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคน